สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันตอนบ่ายโมงกว่าๆครับผมก็วันนี้ก็ จะมาไลฟ์ บอก งานบุญด้วยแล้วก็ พระต่างๆที่ผมได้เช่าบูชามาแล้วก็ที่บอกเทคนิคการดูเคล็ดลับการดูตำหนิของเหรียญหลายๆรุ่นที่หลวงพ่อกวยย้อนยุคนะครับผมก็ ผมก็ บนโต๊ะก็จะยุ่งๆหน่อยครับผมก็ ไม่ค่อยได้ได้เก็บเท่าไหร่เพราะว่าตอนหลังยุ่งๆกับงานข้างนอกเลยครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ดูเลยครับก็เลย นี่ครับก็เต็มเต็มโต๊ะหน่อยนะครับผมนี่ครับ ก็นี่ครับก่อนจะมาร่วมกิจกรรมเราวันนี้ผมมีงานบุญด้วยนะเราจะได้รู้ด้วยครับว่าพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้เรามีอะไรกันที่วัดโฆสิตารามนะครับผมวันนี้ นี่ครับก่อนร่วมกิจกรรมผมมีกิจกรรมดีๆครับผมนี่ครับก็เป็น เหรียญนี่ครับ รูปถ่ายหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบแล้วก็เหรียญนะครับนี่ครับ ผมก็มีกิจกรรมดีๆของผมนะครับในทางช่อง YouTube ผมลองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับก็นี่ครับ พี่ๆและเพื่อนๆนะครับก็เข้ากดเข้าทาง Google Map ก็ได้นะครับแล้วก็ YouTube นั่นนะครับนี่ครับ YouTube กดขึ้น YouTube นะครับก็จะเป็นขึ้นตารางของ ทุกอย่างของช่อง YouTube นะครับก็เข้า ตารางครับ ค้นหา แล้วพิมพ์คำว่าลองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ จะขึ้นตัวแดงมานะครับเห็นนะครับนี่ครับก็คือพี่และเพื่อนๆก็กด ติดตามผมแล้วก็ กดกระดิ่งคำว่าทั้งหมด นะครับ แล้วก็เข้าไปใน YouTube ผมนี่ครับก็คือนี่คือช่องผมนะครับคือช่องบารมีหลวงปู่ทิมของผมลอง ก็ผมทำคลิปไปหลายคลิปนะครับก็คือหลวงพ่อกวยครับผมหลวงปู่มาแล้วก็หลายๆหลวงพ่อที่ผมทำไว้ให้นะครับช่องผมก็มีเยอะนะครับก่อนที่พี่เพื่อนๆจะเข้าไปรับชมนะครับก็ผมมีกิจกรรมนี้ครับให้พี่เพื่อนๆกดท้ายเลขใต้คอมเมนต์ คลิปนี้นะครับก็คือ กดท้ายเลขศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้าอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะจับคูปองวันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันหกสิบสามนะครับ ให้คนละหนึ่ง หนึ่งสิทธิ์ ที่ได้นะครับแต่ให้ทายคนละสองสิทธิ์ได้นะครับทายได้เลยครับศูนย์ ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ศูนย์อะไรก็ได้แล้วแต่พี่เลยครับผมจะถ้าพี่ใดที่ผมจับคูปองขึ้นมาแล้วโดนผมจะให้พี่เลือกเลยเลยว่าจะเอารูปหลังยัน แล้วก็รูปถ่ายปีสอง แล้วก็ หลังตะวันแล้วก็เหรียญเนี่ยครับ รุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับรุ่นทานบารมีนะครับเป็นเป็นหลังหนุมานนะครับผมให้เลือกเลยเลยว่าให้เลือกหนึ่งสิทธิ์พี่จะเอาเอาไหนก็ได้ นะครับก่อนที่ พี่เพื่อนๆก็กดติดตามผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับผมกดติดตามคือพี่เพื่อนๆต้องกดติดตามผมเท่านั้นนะครับต้องกดติดตามก่อนนะครับก็วันนี้ผมก็มาพูดคุยเรื่องพระที่ผมเช่ามานะครับใช้เวลาก็ พอสมควรนะครับผมก็ได้มาหลายๆอย่างนะครับก็วันนี้ก็เลยว่างๆก็เลยได้เวลามีเวลาไลฟ์นิดนึง ก็เลยได้มีโอกาสมานี้ครับก็เลย นี่ครับก็เป็นเหรียญเดิมบางยังไม่ได้เลี่ยมไม่ยังไม่ได้เริ่มกรอบเลยอันนี้ ตอนนี้รอหลังยันอยู่นะครับตอนนี้ผมกำลังรอหลังยันหลังยันอยู่ก็กำลังมาครับผม นี่ครับก็เช่าไปเยอะนะครับ พอๆสมควรนะผมนี่ครับนี่อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นชุด ไหลทองคำเอ่อกระไหลทอง เช่าไว้ประมาณสักชุดหนึ่ง ประมาณถ้าเจ็ดแปดเหรียญได้ครับผมนี่ครับก็ รวมวัตถุมงคลที่ย้อนยุคผมตอนนี้ผมก็เล่นย้อนยุคเยอะๆถ้าว่า เล่นเล่นง่ายแล้วก็แท้ทันจากวัดนะครับเราเล่นแท้แล้วทันจากวัดดีฝ่า เราไม่ต้องไปแบกภาระมากครับผมบางทีบางสิ่งบางอย่างถ้าเราไปเล่นที่ทันหลวงพ่อบางทีโดนเก๊มาบางทีก็เสียเงินฟรีบางคนก็ ไม่ได้เงินคืนเลยบางทีการรับประกันการซื้อขายครับแต่ถามว่าผมจะทำคลิปให้ทุกคนแต่ตอนนี้ผมกำลังรอหลังยันการหนุมานอยู่เพิ่งได้เดิมบางมาก็ทำคลิปไปแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนที่อยากดูคลิปผมก็พิมพ์คำว่ารองบารมีพุทธิมก็เข้ามาในช่องผมได้เลยเนี่ยครับนี่จะเป็นเหรียญ เนี่ยครับที่ผมได้มาก็จะเป็น นี่ครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นนี้นะ อันนี้กระไหลทองนะที่ผมเก็บไว้ นี่ครับก็ผมทำไว้แล้วนะผมทำคลิปไว้ให้แล้วแล้วให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ เข้าไปดูได้นะครับคลิปผมได้นะครับนี่ครับเหรียญ ที่วงไว้นี่คือขยื่น แล้วกันนะเพื่อนแล้วกันครับผมผมก็ทำไว้หลายๆคลิปนะครับก็ฝาก กดติดตามผมใน YouTube ด้วยครับอันนี้ก็คือมีงานบุญก่อนดีกว่าเราเราพูดกันกันงานบุญก่อนก็วันที่ยี่สิบห้า ตุลานี้เราเจอกันที่วัดโคสิตารามหรือพี่ๆท่านใดที่อยากจะไปแจกโรงทานก่อนตอนนี้ผมก็ขอประชาสัมพันธ์ทางวัดก่อนแล้วกัน ก็คือทางวัดก็คือตอนนี้พรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เป็นต้นไปที่วัดเขามีกฐินสองวันก็จะมีวันเป็นเป็นทอดกฐินพระป่าของหลวงพ่อกวยชุตินโลวัดโคสิตารามหรือวัดบ้านแคนะครับก็ฝากให้พี่เพื่อนพี่ที่ท่านใดที่อยากทำโรงทานนะครับอยากทำโรงทานหรือ อยากทำกฐินนะครับผมก็ขอเชิญที่วัดโคสิตารามนะครับที่วันนี้ผมมาก็เพื่อจะมาไลฟ์เพื่อบอกประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ในกลุ่มหรือยังไม่รู้ข่าวสารของการที่มีงานกฐินงานบุญพี่ๆท่านใดที่ปัจจัยพร้อมเช่าแล้วก็พร้อมที่จะทำบุญก็ทำได้เลยนะครับเพราะว่าทางวัดเขาไม่ได้เรียกรายอะไรเงินอะไรแต่คือทางกลุ่มก็ไม่ได้เรียกรายเงินทุกกลุ่มเขาครับคือแต่เขามีกองทุนคือเพื่อจะ เอาเงินตัวเนี้ยเพื่อไปทำงานเลี้ยงที่วัดที่ที่วัดหลวงพ่อก็คือทำขนมจิ้มขนมจีนแล้วแต่แอดมินที่เขาจะไปนะครับหลายๆกลุ่มนะครับผมวันนี้ผมก็เลยเป็นตัวแทนตัวคนหนึ่งที่มาบอกให้พี่เพื่อนสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่สมาชิกที่กำลังเข้ามาศรัทธาแล้วก็กำลังร่วมศรัทธาอยู่นะครับวันนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้ไลฟ์ก่อนก่อนจะถึงงานพรุ่งนี้ผมวันนี้ผมก็มีกิจกรรมดีๆนี่ครับคือถ้าพี่ท่านใดไปงานนะครับเราก็เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดไว้ให้แล้วก็ให้กดท้ายเลขกันได้เหมือนเดิมแล้วผมก็จะแจกนี่ครับรูปถ่ายเหมือนเดิมนะครับก็ฝากกดติดตามผมช่องผมคือช่องรองบารมีหลวงพ่อทิมนะครับก็ฝากให้พี่เพื่อนๆช่วยกดติดตามผมหน่อยผมจะได้ทำคลิปมาให้พี่เพื่อนๆเป็นกำลังใจแล้วก็นี่ครับนี่คือนี่นี่จะเป็นปีห้าสามนะที่ผมเช่าอยู่ก็จะเป็น สายฝน ขีดยาว ขีดสั้นบล็อกธรรมดาผมไม่ได้เช่ามานะครับอันนี้ก็จะเป็น นี่ครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับก็ มีหลายๆคลิปนะครับที่ผมทำไว้ก็พี่ๆเพื่อนๆอยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะครับในช่องผมรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับเนี่ยนี่คือ อันนี้จะเป็น คางสั้นอ่าคางสั้นครับผม คางสั้นนิยมคางสั้นแล้วก็นิยมคางยาวเดี๋ยวผมให้ดูนิยมคางยาวนะครับก็เป็นเหรียญ เหรียญก็จะเป็น รูปหลวงพ่อครับผมก็จะเป็นข้างหน้าเป็นหลวงพ่อข้างหลังจะเป็นหลังหนุมานครับก็คือนิยมนะครับนิยมก็ปีห้าสามนะครับก็หลายๆพิมพ์นะครับที่ผม ลงไว้นะครับหลายๆรุ่นอันนี้ก็จะเป็นห้าหกที่ผมที่ผมก็ลงไว้นะครับห้าหก หก ห้าหก ห้าหกผมก็บอกไว้หลายๆบล็อกนะครับก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นดูก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็น สายฝนหรือเปล่าผมนะครับนึงนะ ผมขอดูแป๊บนึงนะครับผมขอดูแป๊บนึงก็วันนี้ที่มาวันนี้ก็คือประชาสัมพันธ์เรื่องวัดด้วยแล้วก็เอ่อวัดด้วยแล้วก็ ประชาสัมพันธ์เนี่ยอันนี้บล็อกสายฝนนิยมสุดครับผมอันนี้นิยมสุด ก็ทำไว้หลายๆคลิปนะครับพี่ๆเพื่อนๆก็อยากได้อยากชมอะไรก็เข้าไปดูใน YouTube ผมได้นะครับช่องผมก็ผมไม่มีอะไรมากพี่กดติดตามผมอย่างเดียวแล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้แจกครับผมนี่ก็จะเป็นรูปถ่ายปีห้าแปดผมได้ดูนะรูปถ่ายปีห้าแปดก็เช่ามาพอสมควรครับผมก็ประมาณสัก เจ็ดแปด ใบได้ครับมียันคู่นี่ยันคู่ซื้อมาในห้องห้องหนึ่งในแอดมินก็ชื่อซื้อมาจากพี่ๆเพื่อนๆในสมาชิกก็ผมก็จะคลิกติ๊กตาเออคลิกเงินได้หน่อยว่าเออเราเช่ามาเท่าไหร่ครับก็จะได้จำได้พอผมก็เช่าไว้เก็บครับไม่ได้นี่ก็จะเป็น เอ่อหลัง ยันเออหลังหนุมานนะครับปีหกสามรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับก็ที่วงไว้ก็คือบล็อกขยื่นเออก็เยอะนะครับวันนี้ก็รุ่นเมตตาสิทธิ์รุ่นเมตตาสิทธิ์เหมือนกันก็จะเป็นทานบารมีนะครับตอนนี้ถือที่ว่าที่วัดไม่มีนะครับตอนนี้ที่วัดไม่มีแล้วครับก็เลยอยากให้เพื่อนๆดูเนื้อรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายนี่ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยบูชานะก็เลยยังมีเป็นแพ็คอยู่นะครับเนี่ยครับ หลายๆแพ็คอยู่ครับผมก็ไม่ได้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 ปล่อยบูชาเท่าไหร่ก็เลยมีหลายๆคนแอดมาถามผมว่าลองแบ่งไหมแบ่งไหมผมก็บอกว่าไม่ได้แบ่งผมนี่อันนี้ เนิมบางผมก็ นี่นะครับลงทำคลิปไปแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนๆอยากจะดูคลิปที่เหรียญรุ่นนี้ก็ เข้าไปดูได้นะครับในช่องผมผมก็วันนี้ก็มีเวลาก็นี่อันนี้จะปี อันนี้น่าจะปีหกสองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอ้าวใช่หกสองครับผมหกสองปีหกสองหลังยันกับหลังหนุมานเลยผมก็ทำไว้เช่ามาพี่ส่วนมากผมจะเช่ามาแล้วก็มาเพื่อเพื่อเผยแผ่ให้พี่ๆและเพื่อนๆที่ที่สมาชิกที่เก่าแล้วก็ใหม่นะครับนี่ครับก็เป็นหลายๆหลายๆพิมพ์ก็ มีเป็นลังด้วยนะผมก็มีเป็นลังอยู่นะครับก็ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับว่าเราเราเล่นด้วยกันครับผมเราก็เผยแผ่ให้พี่เพื่อนๆบางคนที่เขากำลังศรัทธาอยู่แล้วเพิ่งมาร่วมศรัทธานะครับก็เนี่ยครับผมก็จะมีครับนี่ครับก็จะเป็นเป็นลังได้นะผมให้ดูนะ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับก็วันนี้ก็ประชาสัมพันธ์นี่ครับก็เช่าทิ้งๆไว้ครับผม เรา เล่นพระใหม่ตอนนี้ผมเล่นพระใหม่อยู่ตอนแล้วก็ร่วมศึกษาหลายๆรุ่นก็อยากเผยแผ่บารมีหลวงพ่อด้วยแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับเราก็จะได้ ได้เพื่อนใหม่ด้วยแล้วก็เพื่อนเก่าด้วยแล้วก็เพื่อนพี่ๆเพื่อนผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับใครแล้วก็ไม่มีอะไรที่กับใคร ลึกหนาฝาบางกับใครแล้วผมเป็นมิตรกับทุกคนแล้ววันนี้ที่ผมมาวันนี้ผมก็เพื่อจะมาบอกเล่าแล้วก็ ที่พี่เพื่อนผมได้ผมได้ข่าวมานะที่คือเรื่องจริงนะคืองานกฐินกองกฐินกองละ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม บาทหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะที่ที่ที่ผมไฟยินมาแล้วก็ พี่ที่ใดที่พร้อมก็ไปทำได้ก็จะมีวันเสาร์กับวันอาทิตย์วันอาทิตย์ก็จะคนจะเยอะหน่อยเพราะว่า พี่ๆเพื่อนๆที่บางคนก็ทำงานกันแล้วก็หลายๆอย่างวันนี้ผมก็เลย มีเวลาได้มาไลฟ์นั้นตอนนี้ยุ่งๆพี่ยุ่งๆด้วยแล้วก็ได้เกิดอุบัติเหตุด้วยตอนหลังก็เลย ได้แฝงรูปถ่ายนะครับแล้วก็ พ่อกวยครับผมตีนี่อันนี้ติดตัวตลอดนะอันนี้ติดตัวตลอดแล้วก็ไปงานไหนก็จะได้ใส่ก็เป็นรูปปีห้าแปดครับผมก็ถือว่าประสบการณ์มากมายก็วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาไลฟ์นี่ก็จะเป็นรูปถ่ายครึ่งองค์ที่ตอนนี้ที่นิยมสุดนะที่ผมเห็นนะครับแล้วก็เป็นขอขอไม่ขอนะครับผมก็ทำไว้หลายคลิปนะครับพี่เพื่อนๆอยากได้ดูอยากเห็นก็เข้าไปดูนะครับนี่จะเป็น ได้นะครับนี่จะเป็นนี่ครับคางยาวนี่เป็นคางยาวเออนี่สายฝนนี่สายฝนนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับใน YouTube ผมผมก็วันนี้ผมก็ประชาสัมพันธ์เรื่อง กลุ่มแอดมินทุกกลุ่มนะครับรู้หลายกลุ่มที่เขาเปิดรับบริจาคแล้วก็เงินปัจจัยพี่ๆเพื่อนๆที่ทำกฐินก็โอนได้เลยนะครับเพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเขาเป็นตัวแทนทางวัดแล้วก็ไม่ได้มาเรียกรายเงินอะไรกันพี่ๆเพื่อนๆอยากจะได้ทำบุญก็ทำกันผ่านพี่เพื่อนผ่านได้นะครับผ่านทางแอดมินแล้วก็ แอดมินเขาก็เอาเงินตัวเนี้ยไป ทำบุญที่วัดงานวันที่ยี่สิบห้าตุลานี้ก็ เป็นบุญใหญ่ของทุกคนนะครับที่ ขึ้นชื่อว่าชุตินทโลนะครับก็คือหลวงพ่อกวยครับผมวัดบ้านแคนะครับผมหรือวัดโฆสิตารามทุกวันนี้นะครับที่เป็นชื่อของทุกคนได้รู้จักกันนะครับเราเราเป็นครูบาอาจารย์เดียวกันถึงพี่จะมาเล่นจากสายไหนสายไหนสุดท้ายถ้าพี่มาเล่นสายนี้ก็คือเราคือพี่น้องกันเราเราบ่งบอกกันได้แล้วก็บอกว่าอะไรคือดีไม่ดีอะไรไม่แท้ไม่แท้แล้วก็บอกกันได้เพราะว่าเราคือพี่น้องกันตายไปก็ไปไม่ได้นะครับเรามาบอกความ เป็นตัวตนของเราแล้วก็ความจริงใจที่เราบอกว่าเอ้ยรุ่นนี้แท้นะพี่รุ่นนี้เก๊นะรุ่นนี้คือเราบอกได้เพราะว่าทุกๆทุกกลุ่มแอดมินเขาดีครับผมผมบอกให้เลยแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ในกลุ่มก็ไม่ใช่เป็นแอดมินก็ดีแล้วก็สมาชิกใหม่ที่รู้บ้างไม่รู้บ้างก็ดีก็ช่วยกันครับผมช่วยปกป้องพระเก๊กันแล้วก็หลายๆอย่างนะครับเราเราเล่นด้วยกันนะครับผมเราก็อยากให้ความศรัทธาของทุกคนที่พี่ๆเพื่อนๆเล่นกันวันนี้เราก็อยากให้ให้ให้ เล่นไปในทางทางที่ดีนะครับเราจะได้ไม่มี เล่นในทางที่แบบ ไม่ถูกวันหนึ่งสิ่งมันแลกทรัพย์ได้ผมก็เลยอยากมาบอกให้ตอนนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาประชาสัมพันธ์ให้แอดมินหลายๆกลุ่มที่ตามกลุ่มตามเพจแล้วก็ที่พี่ๆเพื่อนๆเขาไม่มีโอกาสที่มาไลฟ์วันนี้แล้วก็ผมก็เลยเป็นเป็นตัวแทนหนึ่งคนหนึ่งที่จะมาตัวแทนให้ว่าเออวันที่ยี่สิบห้าเรามีนัดกันที่วัดโฆสิตารามหรือวันที่ยี่สิบสี่ก็ได้นะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่สะดวกแล้วจะไปกันวันที่ยี่สิบสี่ก็ได้พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับวัดที่ที่วัดจะมีงานกฐินวัดโฆสิตารามนะครับวันนี้ก็เราก็ มาบอกเล่าเก้าสิบให้กับพี่เพื่อนสมาชิกที่กำลังศรัทธาแล้วก็กำลังร่วมศรัทธาแล้วก็ศรัทธาอยู่แล้วเราวันนี้ผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่มาบอกเล่าเก้าสิบให้และพี่ๆเพื่อนๆให้ฟังแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นะครับเราก็เป็นกระบอกเสียงให้กระบอกหนึ่งได้ผมตัวผมเองผมเป็นกระบอกเสียงได้ให้ให้ให้ได้กระบอกหนึ่งเพราะว่าผมเองผมก็เริ่มเพิ่งมาเข้าศรัทธาหลวงพ่อได้มาสัก ถ้าเต็มตัวจริงๆของผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก ห้าหกเดือนได้ผมคิดนะนะนะคิดว่าห้าหกเดือนได้แต่ผมได้ไปกราบหลวงพ่อตอนที่ วัดเปิด เปิดที่ให้ไปลอดลงได้แล้วก็ กราบท่านตอนสรีระของท่านได้ผมได้ไปตั้งปีหกสองแล้วแต่ปีหกสองปุ๊บก็เกิดโควิดพอดีผมก็เลยปีนี้ก็มีโอกาสได้มาแต่ตอนนี้ที่ผมได้ข่าวมานะว่าที่วัดได้เปิดให้ไปไหว้องค์ลอยนะครับองค์ลอยที่อยู่ตรงก่อนหน้าวัดที่ทุกคนจะไปก็จะเห็นองค์ลอยหลวงพ่อที่นั่งอยู่ที่นั่งปฏิสถานอยู่ที่หน้าวัดพอดีก็ตอนนี้ให้ขึ้นไปไหว้ได้แล้วนะครับก็ทุกคนก็ดีใจที่อยากจะกราบไหว้หลวงพ่อแบบด้วยถึงองค์ลอยท่านก็เลยวันนี้บารมีชุตินทโลหลวงปู่หลวงพ่อกวยครับผมเราก็ ผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งก็อยากจะให้พี่เพื่อนร่วมบุญงานกฐินเงินตัวนี้จะไปไหนก็เอาไปที่วัดนะครับคือใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าทุกอย่างของที่วัดนะครับเราก็อยากให้เพื่อนๆมองในทางแง่ดีเงินทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ทุกวันนี้เราก็ถวายให้วัดก็เงินตรงนี้ก็จะไปงานเขาเรียกปฏิสังขรณ์ของวัดก็คือเงินตัวนี้ครับผมที่เพื่อนๆบาทสองบาทเงินร้อยสองร้อยหรือห้าสิบตังค์หรือเก้าสิบเก้าบาทหรือเจ็ดสิบเก้าหรือหกสิบเก้าทุกอย่างทุกคน บาททุกสตางค์ของพี่พี่พี่เพื่อนๆทุกคนเงินตัวเนี้ยเข้ากับวัดปุ๊บเนี่ยก็เหมือนเราได้ทำบุญปฏิสังขรณ์ของวัดแล้วผมก็ถือว่าดีใจนะที่ผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่ได้มาบอกพี่ๆเพื่อนๆว่าวันที่ยี่สิบสี่ตุลายี่สิบห้าตุลาเป็นงานกฐินของบุญใหญ่ของที่วัดโฆสิตารามนะครับผมวันนี้ผมก็ มาบอกเล่าเก้าสิบให้เพื่อนๆฟังแล้วก็อยากให้ไปเจอกันที่วัดนะครับเพราะว่าที่วัดก็มีเพื่อนๆแอดมินแล้วก็พี่ๆประชาชนที่อยู่แถวๆเอ่อสังขบุรีสังขบุรีแล้วก็แถวละแวกแถวอ่างทองอยุธยาแล้วก็สระบุรีแล้วลพบุรีแล้วก็กำแพงเพชรอุทัยหรืออะไรนะครับมาร่วมใจกันทำที่วัดบุญวันนี้ครับผมหลวงพ่อเขาก็ เป็นบารมีของหลวงพ่อด้วยแล้วเพราะพวกเราได้ได้เจอกันกราบไหว้กันแล้วก็ทักทายกันหวัดดีนะครับผมเราเจอกันแล้วก็หวัดดีกันครับเราเราเป็นรู้จักกันกันครับผมเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันทุกวันนี้ถึงใครจะมาเล่นช้าเล่นก่อนเล่นหลังถือยังไงเราก็คือมีครูบาอาจารย์เดียวกันยังไงเราก็มีชุตินทโลหรือหลวงพ่อกวยที่เรานับถือทุกคนอยู่ในใจอยู่แล้วก็หลวงพ่อกันก็ไม่อยากให้พี่น้องทุกคนทะเลาะกันหรืออะไรกันแบ่งแยกสีสันอะไรกันเพราะทุกคนที่มาวันนี้ก็คือร่วมศรัทธาและบารมีหลวงพ่อผมตัวแทนคนหนึ่งที่ที่มีโอกาสที่ได้พูดได้ได้เห็นแล้วก็ได้กราบร่างสรีระของท่านได้ชักประมาณสักไม่เท่าไหร่ถือว่าผมก็รักหมดใจเหมือนกันนะผมบอกตรงแต่ทุกหลวงพ่อผมรักหมดทุกครูบาอาจารย์ผมรักหมดครูบาอาจารย์ผมรับหมด ทั้งหลวงพ่อทั้งหลวงปู่ทั้งอะไรผมรับหมดคืออยู่ที่เราจะทำ ดีทุกวันนี้มันจะพงบอกให้กับตัวเราภายภาคหน้าแค่นั้นเองครับผมเราก็วันนี้เรามีครูบาอาจารย์เดียวกันแล้วแล้วเราก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันแล้วก็ให้ร่วมมือกันแล้วสร้างวัดไปด้วยกันเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่ทุกวันนี้ก็จะเข้าวัดไปเพื่อปฏิสังขรณ์ที่วัดแล้วก็ตกแต่ง วัดแล้วก็ ค่าน้ำค่าไฟค่าทุกอย่างของทุกอย่างที่วัดเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่ก็จะได้เข้าทำบุญกันวันนี้ผมรองบารมีหมูทีมก็มีกิจกรรมดีๆครับก่อนที่พี่เพื่อนจะเลิกนะครับนี่ครับเออนี่ครับผมมีแจกนะครับแจกแจกนะครับนี่ตอนนี้ตอนนี้ผมแจกให้ที่พี่เพื่อนกดติดตามผมใน YouTube นี่ครับกด YouTube ผมนะครับก็กดคำว่า YouTube หรือกด Google Map เนี่ยนะครับก็กดตรงนี้ได้ครับแล้วก็พิมพ์คำว่ารองบารมีนะครับก็ขึ้นมาครับ พิมพ์คำว่ารองบารมีนะครับดูให้จบนะครับนี่ครับก็เข้าตรงค้นหาเห็นไหมครับเข้าค้นค้นหาแล้วก็พิมพ์คำว่ารองบารมีหมูทิมแล้วก็กดติดตามผมนี่ครับกดติดตามผมกดติดตามผมหนึ่งทีแล้วกดคำว่ากดกระดิ่งแล้วกดคำว่าทั้งหมดนี่ครับพี่ๆเพื่อนๆจะเข้ามาช่องผมนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับช่องผมนี่คือช่องผมผมก็จะทำใน YouTube ไว้หลายๆหลายๆช่องที่ที่ผมทำไว้ให้หลวงเนี่ยครับมีหลวงพ่อกล้วยหลายๆรุ่นนะครับที่ผมทำไว้แล้วก็ครูบาอาจารย์หลายๆรุ่นที่หลายๆพิมพ์ที่ผมทำไว้หลวงปู่ทิมผมก็มีพ่อกล้วยผมก็มีนะครับนี่ หลายๆอย่างนะครับผมจะบอกตำหนิเคล็ดลับการดูครับนี่ครับการใส่กงใส่กรอบเนี่ยที่ผมคำคูปองว่าที่ผมบอกว่าจะมีคูปองแจกนะครับคือวันที่หนึ่ง เดือนสิบเอ็ดสองพันหกสิบสามผมจะจับผมจะจับเป็นคูเป็นคูปองแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาบอกให้พี่ว่าเพื่อนศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าพี่เพื่อนเพื่อนจะรู้เลยว่าพี่เพื่อนเพื่อนจะได้รับสิทธิ์นี้นะครับหนึ่งคนทายได้สองสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ทำได้ได้คนเดียวนะครับนี่ก็คือสี่อย่างเนี่ยพี่พี่เพื่อนเลือกได้เลยที่พี่จะเอาอย่างไหนก็ได้นะครับวันนี้ผมรองบารมีหมูทีมก็ ฝากพี่ๆเพื่อนประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าพรุ่งนี้เราจะได้มีงานบุญกันวันนี้ผมก็ขอ อนุโมทนาสาธุพี่เพื่อนท่านใดที่ร่วมเงินทำบุญแล้วก็ขอให้พี่เพื่อนจงมีแต่ความสุขความเจริญจงมีขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับพี่เพื่อนท่านใดที่ยังไม่ทำก็ไม่ได้ว่าอะไรคือแล้วแต่ปัจจัยคนเรามันมันมันยึดถือไม่ได้วันนี้ผมก็อยากกระท่องมนต์สักคำหนึ่งนะครับณสิวังพมมามะอะอุ ณสิวังพรมมามะอะอุ ณสิวังพรมมามะอะอุ อาราธนาหลวงพ่อกวยชุติตโลวัดโฆสิตารามนะครับผมวันนี้ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยปกปักรักษาให้พี่เพื่อนๆที่เข้ามาร่วมศรัทธาบารมีหลวงพ่อก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญขอให้รวยๆเฮงๆทุกคนแล้วก็ปลดเป่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรทุกอย่างขอให้ตัวต่อเคราะห์ให้ทุกอย่างให้หมดนะครับก็มนต์นี้ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญบารมีหลวงพ่อกวยนะครับชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะครับสาธุนี่นะครับวันนี้เราก็ขอจบกันเท่านี้นะครับเราเจอกันที่วัด วันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าผมตัวผมเองผมไปวันที่ยี่สิบห้านะครับผมจะเอาขนมไปประมาณสัก เอ่อผมสั่งไว้เจ็ดร้อยลูกทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ลูกผมจะเอาไปที่วัดโฆสิตารามเป็นไข่หงส์ เอ่อไข่หงส์แล้วก็ซาลาเปาที่ผมจะเอาไปก็จะมีพี่ชายผมที่อยู่ระยองแล้วก็น้องชายที่อยู่ปราจีนแล้วก็มีพี่ผมคนหนึ่งที่อยู่เทคโนพระจอมเกล้าลาดกระบังร่วมทำบุญกับผมด้วยผมก็จะทำไปด้วยแล้วก็ตัวผมเองก็จะทำไปด้วยแล้วก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆเจอกันที่วัดนะครับเราประชาสัมพันธ์ให้วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทางแอดมินหลายๆกลุ่มที่ให้ผมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยที่ให้ผมบทเอ่อให้ผมทำคลิปดีๆมาให้พี่เพื่อนๆได้เห็นวันนี้ผมรองบารมีหมูทิมก็กราบขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับพี่ๆ